สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับผมนะวันนี้พามาอัปเดตในเรื่องของตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra เองนะฮะเดี๋ยวเราพามาดูกันนะฮะว่ามีอะไรอัปเดตจากตัว เอส ยี่สิบสี่ Ultra ตัวที่ผ่านมานั่นเองนะครับ นะฮะอันดับแรกก็คือให้ดูให้ดูในเรื่องของ นะให้ดูเรื่องของจอก่อนอ่านะครับว่าจอสดสวยขนาดไหนนะครับ อ่าผมให้ดูเรื่องของจอก่อนนะครับ นะฮะเดี๋ยวอธิบายทีเดียวเลยนะครับ ให้ดูเรื่องดีไซน์ก่อนขอบข้างนะครับเป็นขอบเหลี่ยมนะ เพราะ เอส ยี่สิบสี่ Ultra เนี่ยจำได้ว่าขอบเนี่ยจะเป็นลักษณะเหมือนตัวโค้งมนนะครับผมอ่า แต่ เอส ยี่สิบห้า Ultra เนี่ยดีไซน์แบบใหม่เลยนะครับผม นะครับทำให้จับถนัดมือยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนะครับไม่ลื่นนะฮะ เห็นไหมฮะดีไซน์สวยเลยเพื่อนพรีเมียมเลยสำหรับเจ้า เอส ยี่สิบห้า Ultra เองนะฮะ นะครับจริงๆตัวนี้เข้ามาด้วยกันสามโมเดลนะครับก็คือจะมี เอส ยี่สิบห้า เอส ยี่สิบห้า Plus แล้วก็ ยี่สิบห้า Ultra เองนะฮะตัวที่ผมให้เพื่อนได้รับชมเนี่ยเป็นตัว Ultra เลยตัวท็อปเลยนะฮะ อ่าข้างล่างก็เป็นในเรื่องของตัวอ่าปากกานะครับผมอ่าแล้วก็เรื่องของตัวถาดใส่ซิมนะครับ นะฮะเดี๋ยวอธิบายทีเดียวเลยนะครับผม นะ ดีไซน์ต้องบอกไว้เลยว่าสวยมากๆเลยนะครับผมหรูหราเลยนะครับผม นะครับผิวสัมผัสด้านนั่นเองนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมพูดทีเดียวเลยนะฮะให้ดูเรื่องดีไซน์ก่อน นะครับ ออกแบบดีไซน์สวยเลยนะครับ นะซูมไกลเหมือนเดิมห้าร้อยเท่าเลยนะครับอ่า นะครับมาพูดในเรื่องของหน้าจอก่อนนะครับตัวนี้หน้าจอเนี่ยความละเอียด นะครับมาด้วยความละเอียดอยู่ที่ คิว เอช ดี เลยนะฮะ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบคูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ พิกเซลนั่นเองนะครับผมขนาดหน้าจอที่ หกจุดเก้า นะครับจอเป็น Super AMOLED นะฮะ Dynamic AMOLED นั่นเองนะครับหรือจอ สอง เค นั่นเองนะครับผม นะครับค่าความสว่างสูงสุดในที่ สองพันหกร้อย nit เลยสำหรับเจ้าตัว เอส ยี่สิบห้า Ultra พูดผิด นะครับ นะครับตัวนี้ค่าความสว่างถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็ใช้งานเนี่ย เวลาออกที่กลางแจ้งเนี่ยสบายเลยนะครับผมนะฮะและจอสวยมากๆเลยนะครับ นะฮะตัวนี้ยังมาพร้อมกับ refresh rate หน้าจอเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เลยเพื่อนนะครับ ตัวนี้มาพร้อมจอหนึ่งร้อยยี่สิบเฮิร์ตซ์เลยนะครับอ่า นะครับเดี๋ยวดูเรื่องตั้งค่านิดหนึ่ง นะครับ จะสังเกตได้ว่านะครับเห็นไหมฮะจอ มีฟังก์ชันค่อนข้างที่จะครบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นโหมดสว่างโหมดมืดนะครับ เห็นไหมฮะมีสารพัดเลยนะฮะ อ่าโหมดถนอมสายตา โทนสี แบบปรับได้เขาบอกนี่ฮะเราก็เข้ามาเลือก setting หน้าจอได้นะครับ นะฮะ ถือว่าค่อนข้างครบเลยสำหรับเจ้า เอส ยี่สิบห้า Ultra เองนะครับ นะฮะนี่ความละเอียดของเขานะฮะเราสามารถเข้ามาเซตได้นะ เอช ดี Full เอช ดี หรือจะเป็นตัว คิว เอช ดี นั่นเองนะครับผมเพื่อนๆ นะครับก็ชอบแบบไหนก็เข้ามาปรับกันได้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ นะครับอันนี้คือในเรื่องของตัว setting หน้าจอนะครับนะฮะ นะครับ ต่อมาเลยนะครับ ตัวนี้เขายังมาพร้อมกับกระจก Gorilla Glass เลยนะครับ ตัวนี้เป็นกระจก Gorilla Glass ตัวเวอร์ชันใหม่นั่นเองนะครับผมนะฮะ ส่วน ซี พี ยู ที่เลือกใช้เนี่ยจะเป็นตัวชิป snapdragon แปด Elite นะฮะแรงที่สุดในโลกเลยนะฮะไม่ต้องพูดถึงว่า เรื่องของตัว performance ตัวประหยัดพลังงานดีขนาดไหนนะครับผมตัวนี้ก็คือเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ สำหรับเจ้า snapdragon แปด Elite นั่นเองนะครับ นะนะครับ นะฮะแรมเนี่ยเลือกใช้เป็น แอล พี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ นั่นเองเรา ROM เนี่ยเป็น ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ เลยนะครับผมอ่านะครับ นะฮะส่วนกล้องหลังนะครับมาด้วยกันเนี่ยทั้งหมดเลยนะฮะ ความละเอียดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซลเลยนะครับผมส่วนเลนส์ Ultra Wide เนี่ยห้าสิบ ล้านพิกเซลนะฮะ Telephoto ห้าสิบ ล้านนะครับแล้วเลนส์ในเรื่องของตัว Optical Zoom เนี่ย ห้า เท่านะครับผมแล้วก็ยังไม่พอเนี่ยซูมได้สูงสุดเนี่ยไกลๆสุดเลยนะครับได้ร้อยเท่าเหมือนเดิมนะครับผม นะฮะส่วนกล้องหน้าความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซลนะฮะอ่า นะครับผมระบบเสียงเนี่ยเป็นลำโพงคู่นะครับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์เลยนะครับผม นะครับชาร์จไว สี่สิบห้า วัตต์สำหรับเจ้า Samsung เอส ยี่สิบห้า Ultra นะฮะ อ่านะครับ ผมยังไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะครับวันนี้แค่พามาพรีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่า มีอะไรที่เปลี่ยนไปจาก เอส ยี่สิบสี่ Ultra นั่นเองนะครับผม นะถ้าเป็น เอส ยี่สิบสี่ Ultra ก็ใช้ชิปเป็นตัว แปด Gen สาม นั่นเองนะครับ นะฮะตัวนี้ก็เป็น แปด Elite แล้วนะครับค่อนข้าง performance สูงเลยทีเดียวนะฮะ ตัวเครื่องไหลลื่นแน่นอนนะครับผมพรีเมียมสุดๆเลยนะครับ เรื่องมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่นนะฮะรองรับในเรื่องของ Wi-Fi Bluetooth เจ็ด อะไรต่างๆนะฮะครบเครื่องเลยสำหรับเจ้า เอส ยี่สิบห้า Ultra นะฮะมาด้วยกันหลายสีเลยทีเดียวเพื่อนๆนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวฟังก์ชันกล้องกันบ้างนะครับผมเปิดให้เพื่อนดูคร่าวๆนะครับว่าเป็นไงเนาะ นี่นะฮะ ส่วนกล้องนะครับก็มีในเรื่องของตัวเลนส์เอาเลนส์ ultra wide นะฮะ ศูนย์จุดหก เห็นไหมครับหนึ่งเท่า นะครับผมสองเท่าสามเท่าเห็นไหมฮะ ห้าเท่าสิบเท่านะครับเพื่อนๆสามารถเข้ามาซูมได้นะครับรวมไปถึงสามสิบเท่าร้อยเท่าเห็นไหมครับ นะฮะซูมเหมือนตัว เอส ยี่สิบสี่ เลยนะครับส่วนกล้องหน้านะครับ มากล้องหน้าก็สีค่อนข้างสีเที่ยงตรงเลยสวยนะครับ เห็นไหมฮะกล้องสวยเลยนะฮะสำหรับกล้องหน้าสิบสองล้านพิกเซลเลยนะครับ มีให้เราปรับด้วยนะครับ กล้องหลังก็จะประมาณนี้นะครับผมนะครับ ถ่ายวิดีโอ นะครับ นะครับเราเข้ามาเลือกมาปรับได้นะครับตรงนี้เห็นไหมฮะมี แปด เค หกสิบ เฟรม สามสิบ เฟรมเห็นไหมครับ นะฮะเราเลือกได้เลย นะครับ นะฮะจะประมาณนี้นะครับผมเรื่องกล้องไม่ได้ลงลึกนะครับผมนะนี่ฟังก์ชันกล้องต่างๆเนาะ ก็ มีหลายๆโหมดให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะครับผมนะฮะ นะครับก็ชอบก็ นะฮะลองเข้ามาเล่นกันดูนะครับสำหรับ เอส ยี่สิบห้า Ultra นะครับตามช็อปทั่วไปครับ แล้ว เอส ยี่สิบห้า Ultra เขายังมาพร้อมกับผู้ช่วยอัจฉริยะอย่าง Gemini นะครับผมอ่านะครับผมนะฮะ Gemini ก็จะเป็นเป็นผู้ช่วยนะฮะการค้นหาข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะ สิ่งที่เราต้องการค้นหาข้อมูลนะครับเขาก็จะเป็นเหมือนที่ปรึกษาให้เรานะครับผมนะฮะฟีเจอร์ตัวนี้ถือว่า สุดยอดมากๆเลยนะครับ ระบบ เอ ไอ ถือว่าล้ำหน้ามากๆเลย ก็เดี๋ยวคลิปหน้าฮะผมก็จะมาเจาะลึกให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะอันนี้เราพามาดูในเรื่องของตัวโมเดลก่อนนะฮะ แล้วเรื่องสเปคนะครับผมนะฮะส่วนอีก สองตัวเนี่ย เอส ยี่สิบห้า หรือ เอส ยี่สิบห้า Plus เดี๋ยวถ้า มีโอกาสผมก็จะอัปเดตให้เพื่อนลงทางช่องทาง YouTube Bank Channel ให้เพื่อนได้รับชมคลิปกันนะครับ ก็ นะประมาณนี้นะครับผมนะฮะ นะฮะประมาณนี้เนาะท่านไหนชอบ เอส ยี่สิบห้า Ultra ก็เข้ามาจัดกันได้เลยนะครับผม นะตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยตามช่องทางออนไลน์หรือช่องทางหน้าร้านก็ได้นะครับ นะฮะก็ความจุที่ขายในไทยนะฮะสิบสอง สองห้าหกนะครับผม สิบสอง ห้าหนึ่งสอง และ สิบสอง ห้าหนึ่งเอ่อหนึ่งเทราไบต์นะครับผมสำหรับ เอส ยี่สิบห้า Ultra นี่เอง นะครับจะประมาณนี้ครับผมนะฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ